ท่ามกลางเศรษฐกิจและบ้านเมืองที่กำลังได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ยังมีพื้นที่สีเขียวของป่าไม้ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะป่าไม้คือทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญต่อมวลมนุษยชาติ เป็นจุดเริ่มต้นของระบบนิเวศที่เอื้อประโยชน์ในทุกด้านของการใช้ชีวิต
ท่านสนพระทัยมากในเรื่องของคุณภาพของดิน ของการมีแหล่งน้ำที่ถูกต้อง และการมีป่าที่ให้ความคุ้มกันในด้านต่างๆ 70 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พระองค์ท่านได้ทรง พระกรุณา ต่อคนไทยอย่างเหลือล้น
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เน้นการพัฒนาและบำรุงป่าต้นน้ำเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก เพราะเมื่อป่ามีความอุดมสมบูรณ์จะสามารถป้องกันปัญหาภัยแล้ง การเกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลัน และการพังทลายของหน้าดินได้ รวมถึงยังสอนให้ประชาชนรู้จักการอยู่ร่วมกันกับป่าไม้ โดยใช้ประโยชน์แบบพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน AIS ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินตามรอยเท้าพ่อ